สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้แม่ว่าพากินพากินพาเที่ยวเนาะพากินลาบจ้ะทุกคนลาบหมูแล้วก็ มีต้มแซ่บจ้าต้มแซ่บเครื่องในหมูคือกันจ้าจ้ะมีผักแก้มมะระ ถั่วฝักยาวแล้วก็นี่ ใบโหระพาจ้ามากินน้ำกันแซ่บๆเด้อ
ผักเยอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนวันนี้แม่วาพากินพาเที่ยววันนี้พากิน ลาบหมู ใส่ตับเนาะแล้วก็
ใช่
นี่ต้มเครื่องในต้มแซ่บเครื่องในจ้าทุกคนมากินด้วยกันจ้าแซ่บๆจ้าวันนี้เลมานั่งกินเป็นเพื่อนจ้าอ่ะทุกคนมากินด้วยกันจ้า
เริ่มเลย
อืม มีข้าวเหนียวข้าวเหนียว เอาขึ้นมาข้างบนดีกว่า ข้าวเหนียวถุงละห้าบาทเอาออกมาแต่ถุงมันจะดังทุกคน ห้าบาท ตกลงมาไว้ข้างนอก <laughs> มันจะดัง อืม มามาแซ่บๆน้ำกันเด้อมา สดเอาใจลาบหมูไม่ว่าไปปรุงเองที่ร้านค้า <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมของหรอกไปซื้อไปซื้อเขาแล้วไปปรุงเอง
ผักเยอะมาก
ไหนผักไหน
เยอะแยะ
มะระจ้ะทุกคนมะระขี้นกไม่ว่าซื้อมาถุงหนึ่งเยอะมากถุงยี่สิบบาทนี่มันมันแบบกินหลายรอบไปนะแต่ว่านี่มันเริ่มสุกแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เยอะรอบสุดท้ายมันสุก อู้กรอบมาก ต้องต้องเอาเม็ดมันออกกันมันสุก มันถ้าสุกมันจะเคี้ยวลำบาก
อืม
เคี้ยวไม่ค่อยละเอียด แต่ว่ามันกรอบอยู่
มันไม่ขมเหรอ
ขมนิดหน่อย
ถ้าสุกกับไม่สุกอันไหนขมกว่ากัน
พอๆกันแหละ
เหรอ ความขมไม่ได้จางหายไป
อืม เนี่ยขมอำลำขมจัดจัด ถั่วฝักยาวจ้ะ ลาบแซ่บไหมแม่ปรุง
อืมอร่อย
แซ่บจ้ะพี่น้อง ต้มแซ่บข้างใน มีปอดมีกระดูกอ่อนมีม้ามมีหลายอย่าง
ทุกอย่างที่เป็นเครื่องใน จังหวะเคี้ยวก็จะไม่พูดนะคะ <laughs> กำลังกิน
แซ่บจ้ะ แซ่บร้อย
ตับอยู่ฝั่งนู้นเลย
อืมเคี้ยวมาก
ตับแล้ว
แม่คนเองทำให้สุกๆ
อืม
แม่ไปแบบไปคั่วเองคั่ว คั่วลาบเองแล้วก็ให้สุก แซ่บแต่พี่น้องลาบไม่ได้กินโดนนะจ๊ะ ลาบหมูลาบหมู ต้องแกะแกะเปลือกต้องแกะแต่เม็ดกินไปเลย
ได้อะกินได้อะ
อืมเคี้ยวให้ละเอียด
อืม
เอาไปแป๊บเดียวข้าวมันมันแข็งแล้วอ่ะ โดนลมมันแข็ง
อืม
กระดูกอ่อน ชิ้นใหญ่มาก นี่ปอดมันทุกคน ปอดมันจ้ะปอดหมูไม่ใช่ปอดมันปอดหมู อืม ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ลืมเอามะนาวมาหั่นใส่ อันนี้ อันนี้มันมันมีกระเพาะหมู กินซดลาบไปเยอะๆเลยยังไม่กินยังไม่กินต้มแซ่บ ต้องคือกินแต่ว่าเลยไม่กิน
ถ้ามันเป็นเนื้อหมูก็กินอยู่หรอกเป็นเครื่องใน
ต้มแซ่บไม่กินใช่ไหม
อืมมีแต่ตับแบบนี้
มีกระเพาะหมูกินป่ะ
อืม
ซดน้ำซุปได้นะ
ถ้าทำลาบก็พอละ
อืม กระดูกอ่อน
กรึบมากเสียงเคี้ยว ดังให้ไปถึงท่านผู้ชมเลย นี่จ้ะ
มันลื่น มันลื่นมันจะเน่าไปแล้ว
ดูแกะดู
มันก็ไม่เน่าอ่ะ เป็นแผลนิดหน่อย
มีแผลมาละมีแผล
อืมมันตรงใจมันขูดกันก็เป็นแผลมา เราได้กินตับ
ทะเลาะกัน
ตับตับพี่น้อง ตับหมู อืม ตับบานเนาะ
อืมมันสุกอ่ะ บางทีมันไม่สุกมันคาวกินไม่ได้
เป็นโหระพาจากทุกคน อย่าไปนู่นสิเดียวอย่าไปหาเลยถึง แซ่บๆพี่น้องจ้า กินนำกันเด้อ ต้นหอมจ้ะ ซื้อไว้หลายมื้อแล้วมันก็เป็นแบบนี้ หลายพี่น้อง <coughs> สดน้ำสำลัก
บอกค่อยๆ
ขอ <coughs> ขอไปด้านนอก กินน้ำแป๊บนึง
ดูกินกันเลยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ซดน้ำนะซดน้ำลาบ น้ำน้ำลาบเยอะมากเลย
อุ้ยเผ็ดมาก นี่มันไอไอ ต้มแซ่บเผ็ดกว่าลาบ เพราะว่าลาบเนี่ยก็เลยจะกินไม่ได้เลยแม่เราก็เอาไม่เผ็ดมากแต่ก็เผ็ดอยู่นะ
อืมประมาณนี้กันกำลัง
อืม แต่ว่าต้มแซ่บเผ็ดกว่า
เอาไปก่อนนี้เลยก็ไม่ไหวแล้วแผลปาก
กินด้วยกันจ้ะทุกคนจ้า อันนี้มันเรียกว่าม่ามม่ามมันเรียกม่ามแบบเอิญถือว่าน่ะ
ม้าม
ม้ามเหรอเออม้ามม้ามภาษาอีสานเรียกม้าม
เออ อ๋อ
ภาษาไทยม้ามเออ เออมันมันจะตกภาษาอีสานเนี่ยว่าไทยกับตกอีสานพี่น้องเอ้ย
ต้องกินอะไรแก้เผ็ดต่อนะ <coughs> แซ่บอีหลีเลย
จะตัดไปเยอะๆให้หมด
กินไป
แซ่บมาก หยิบไม่ได้มันมือแต่พี่น้องหยิบมันมือแล้วต้องซดเอา
เย็นนี้เต็มจานเมื่อกี้ก็จะหมดแล้วนะคะ
แซ่บ อืมกินก่อน
กินอยู่กินไม่เยอะแซ่บ
อืมกรอบดี ซื้อมาตั้งหลายมื้อกรอบพี่น้องเอ้ย หมดแล้วถุง แล้วถุงที่สอง
แม่ว่ามีเติมด้วยจ้ะ
อืม
เบิ้ลเบิ้ลเขาเรียกเบิ้ล
โอ้ยแซ่บ ก็ทั้งหมดเพราะว่า อันนี้สงสัยยังไม่หมดเนี่ยแซ่บ มันเยอะ อืม มันสุกมันเหลืองพี่น้อง
อร่อยไม่วางช้อนกันเลยทีเดียว <laughs>
ซดให้หมดเลยเด้อเนี่ย จ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนจ้ะพี่น้องเวลาหลายแล้วจะไปว่าจะกินต้มแซ่บเล่นจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่วาด้วยจ้าคลิปนี้แม่วาก็ไปก่อนจ้ะขอตัวก่อนจ้ะทุกคนจ้า สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ